สวัสดีจ้า FC วันนี้พา FC ไปเก็บมะยมนะ เราจะเก็บมะยมไปทำอะไรให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ติดตามไปจนจบคลิปก็แล้วกัน แต่วันนี้ ตอนนี้เวลานี้ขอทำการเก็บมะยมกันก่อน วันนี้เราเก็บมะยมเราก็ใช้ร่มเป็นตัวรองรับนะจ๊ะ FC จ้า ก็อย่างที่บอกนะ วันนี้เราก็จะทำการเก็บมะยมไปทำมะยมดองนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้มะยมของเราที่หน้าบ้านของเราก็เริ่มสุกแล้วนะ เหลืองอร่ามกันเลยทีเดียว ทีนี้ปัญหาก็คือถ้าเราจะปล่อยให้มันร่วงหล่นทิ้งนะ ก็คงดูไม่ดีนะ มันก็เปรอะเปื้อนหน้าบ้านเฉยๆ ดังนั้นเราเอาไปทำมะยมดองในสูตรของเรา สูตรของเราวันนี้ก็จะเป็นการทำมะยมดอง สูตรที่ไม่เหมือนใครวันนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนขั้นตอนการทำน้ำดองก็แล้วกันนะ บอกได้เลยว่าในคลิปนี้ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน เพราะว่าเราเหมือนเดิมเลย สูตรไม่ซ้ำ เพราะจำเข้ามาไม่หมดนั่นเองนะ วันนี้ก็ขออนุญาตทำการเก็บมะยมก่อนสัก 2-3 นาทีก็แล้วกันนะจ๊ะ หลังจากที่เราทำการเก็บมะยมมาได้เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย ตอนนี้เราก็มาแยกกิ่งแยกก้าน แยกดอก แยกผลเล็กๆออก ผลที่เน่าออกนะ ก่อนที่เราจะเอาไปทำการล้างก็แล้วกันนะ อันนี้เราก็ต้องมาแยกมาคัดสรรอีกรอบนึงในขั้นตอนนี้ ก่อนที่เราจะไปทำการดองจริงๆ เราก็ต้องเน้นเรื่องของคุณภาพก็คือในเรื่องของความสะอาดด้วยนะ ถ้ามันมีเชื้อโรคมีอะไรหลายๆอย่างนะติดไปกับผลของมะยมเนี่ยอาจจะทำให้การดองของเรามันเน่ามันเสีย และเวลาเราไปกินท้องเราอาจจะเสียก็เป็นไปได้ ดังนั้นเราก็ต้องทำความสะอาดล้างน้ำหลายๆน้ำก่อนที่เราจะไปทำการดองนะ อันนี้เราก็คัดใบคัดอะไรออกก่อนเห็นไหม มะยมลูกที่อ่อนมันจะเป็นเขียวอีกแบบหนึ่ง ลูกที่แก่มันก็จะออกเหลืองๆนะ อันนี้การทำน้ำสำหรับที่เราจะทำการดองมะยมหรือว่าดองผลไม้ต่างๆ ก็สูตรเทคนิคเหมือนกันเลย ก็คือการต้มน้ำเกลือ ตรงนี้เกลือเราจะใส่มากใส่น้อย ขึ้นอยู่กับเราเองว่าเราชอบรสชาติไหนนะ อันดับแรกก็ต้องต้มเกลือ อันดับที่สองตรงนี้นะ น้ำตาลเราไม่มี น้ำตาลเราไม่มี <laughs> เราก็ได้น้ำมะพร้าวนะ ตรงนี้น้ำตาลตรงนี้ที่เราได้เห็นก็คือน้ำตาลที่มาจากมะพร้าวนะ เราก็จะเป็นสูตรที่ไม่เหมือนใครนะ กลิ่นมันก็จะหอมไปอีกแบบหนึ่งในขั้นตอนของการดองนะ การทำน้ำดองนี่แหละ ทีนี้เบิ่งเอาดีๆพี่น้อง เบิ่งเอาดีๆ บัดทีนี้ ปัญหาหลายๆ อย่างมันเกิดขึ้น ณ ขั้นตอนนี้แหละ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าแต่ละคนชอบรสชาติไม่เหมือนกัน บางคนชอบเค็ม บางคนชอบหวาน บางคนชอบเค็มนิดๆ นะ ในขณะที่เรากวนน้ำที่เราจะเอาไปดองเนี่ย เราก็ต้องชิมไปด้วยว่าเราชอบรสชาติแบบไหน ให้มีเค็มนิดๆ หรือว่าเค็มมาก ให้มีหวานนิดๆ หรือว่าหวานมาก เราก็ชิมปรุงเอา ณ ตรงนี้นะ อันนี้ปรุงแล้วปรุงอีก ชิมแล้วชิมอีก ชิมจนกว่าจะได้รสชาติที่เราถูกใจ ถูกใจรสชาติแบบใดก็เอาแบบนั้นซะละพี่น้อง FC นะจ๊ะ ก็แล้วแต่พี่น้อง FC จะชอบสูตรไหนตำราไหน หลังจากนั้นก็ปล่อยให้น้ำมันเย็นก่อน น้ำที่เราต้มเมื่อกี้นะ น้ำที่เราต้มเมื่อกี้เราต้องปล่อยให้มันเย็นก่อน ก่อนที่เราจะเอามาเทลงในโหลดองนะ ก่อนที่เราจะเทลงในโหลดองก็เอามะยมใส่ลงไปก่อน เอาผลไม้ที่เราจะดองใส่ลงไปก่อน แล้วค่อยเทน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำดองให้เต็ม เมื่อเราเทน้ำลงไปเต็มแล้ว ให้เราทำการปิดฝาให้แน่นนะ ปิดฝาให้แน่น อย่าให้อากาศ อย่าให้ความชื้นเข้าไป เพราะว่ามันจะเน่า ทิ้งไว้ 3-5 วันก็สามารถนำออกมารับประทานได้นะจ๊ะ FC จ๋า ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับการทำมะยมดองในคลิปนี้ใน EP นี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ อีก 3 ถึง 7 วัน เดี๋ยวเรามาเปิดชิมไปพร้อมๆ กันว่าเราจะได้รสชาติไหน จะเน่าไม่เน่า เดี๋ยวรู้กันจ้า